สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ความหมาย ประเภทและประโยชน์ของรายวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ รหัสวิชา พว 03010 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กับกศน.อำเภอเมืองชลบุรี โดยคุณครูปุณวราโสไกล ครูกศน.ตำบลบ้านสวนกันนะคะ โครงงานวิทยาศาสตร์ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต้องมีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการศึกษาค้นคว้า โดยผู้เรียนเป็นผู้ดำเนินการด้วยตนเองทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มวางแผนในการศึกษาค้นคว้า การรวบรวมข้อมูล จนถึงเรื่องการแปลผล สรุปผล และเสนอผลการศึกษา โดยมีผู้ชำนาญการเป็นผู้ให้คำแนะนำค่ะ เรามาดูประเภทของโครงงานวิทยาศาสตร์กันนะคะ จำแนกได้เป็น 4 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. โครงงานประเภทสำรวจ เป็นโครงงานที่มีลักษณะเป็นการศึกษาเชิงสำรวจ รวบรวมข้อมูล และนำข้อมูลเหล่านั้นมาจัดทำและนำเสนอในรูปแบบต่างๆ ดังนั้นลักษณะสำคัญของโครงงานประเภทนี้ คือไม่มีการจัดทำหรือกำหนดตัวแปรอิสระที่ต้องการศึกษาค่ะ 2. โครงงานประเภททดลอง เป็นโครงงานที่มีลักษณะกิจกรรมที่เป็นการศึกษาหาคำตอบของปัญหาใดปัญหาหนึ่ง โดยวิธีการทดลอง ลักษณะสำคัญของโครงการนี้คือ มีการออกแบบ การทดลอง และการดำเนินงาน การทดลอง เพื่อหาคำตอบของปัญหาที่ต้องการทราบ หรือเพื่อตรวจสอบสมมติฐานที่ตั้งไว้ โดยมีการจัดทำตัวแปรต้น หรือตัวแปรอิสระ เพื่อดูผลที่เกิดขึ้นกับตัวแปรตาม และมีการควบคุมตัวแปรอื่นๆที่ไม่ต้องการ 3. โครงงานประเภท การพัฒนาหรือประดิษฐ์ เป็นโครงงานที่มีลักษณะกิจกรรมที่เป็นการศึกษาเกี่ยวกับการประยุกต์ ทฤษฎี หรือหลักการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อประดิษฐ์เครื่องมือ เครื่องใช้ หรืออุปกรณ์เพื่อประโยชน์ใช้สอยต่างๆ ซึ่งอาจประดิษฐ์ของใหม่ๆ หรือปรับปรุงของเดิมที่มีอยู่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ซึ่งจะรวมไปถึงการสร้างแบบจำลอง เพื่ออธิบายแนวคิด 4. โครงงานประเภทสร้างทฤษฎีหรืออธิบาย เป็นโครงงานที่มีลักษณะกิจกรรม ที่ผู้ทำจะต้องเสนอแนวคิด หลักการ หรือทฤษฎีใหม่ๆ อย่างมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ ในรูปของสูตร สมการ หรือคำอธิบายอาจเป็นแนวคิดใหม่ที่ยังไม่เคยนำเสนอ หรืออาจเป็นการอธิบายปรากฏการณ์ในแนวใหม่ก็ได้ ลักษณะสำคัญของโครงงานประเภทนี้คือ ผู้ทำจะต้องมีพื้นฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เป็นอย่างดี ต้องค้นคว้าศึกษาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้ง จึงจะสามารถสร้างคำอธิบายหรือทฤษฎีได้ ขั้นตอนการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ 1. ขั้นสำรวจหรือตัดสินใจเลือกเรื่องที่จะทำโครงงานควรพิจารณาความพร้อมในด้านต่างๆ เช่น แหล่งความรู้เพียงพอที่จะศึกษาหรือขอคำปรึกษา มีความรู้และทักษะในการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิรับเป็นที่ปรึกษา มีเวลาและงบประมาณเพียงพอ 2. ขั้นศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ตัดสินใจทำจะช่วยให้ผู้เรียนได้แนวคิดที่จะกำหนดขอบข่าย เรื่องที่จะศึกษาค้นคว้า หรือเฉพาะเจาะจงมากขึ้น และยังได้ความรู้เรื่องที่จะศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม จนสามารถออกแบบการศึกษา ทดลอง และวางแผนดำเนินการทำโครงงานวิทยาศาสตร์อย่างเหมาะสม 3. ขั้นวางแผนดำเนินการการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าเรื่องใดจะต้องมีการวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบ และมีการกำหนดขั้นตอนในการดำเนินงานอย่างรัดกุม ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุจุดมุ่งหมาย หรือเป้าหมายที่กำหนดไว้ ประเด็นที่ต้องร่วมกันคิดวางแผนในการทำโครงงานนี้ คือ ปัญหา สาเหตุของปัญหา แนวทาง และวิธีการแก้ปัญหาที่สามารถปฏิบัติได้ การออกแบบ การศึกษา ทดลอง โดยกำหนดและควบคุมตัวแปร วัสดุอุปกรณ์และสารเคมี เวลา และสถานที่ปฏิบัติงาน ข้อที่ 4 นะคะ ขั้นเขียนเค้าโครงของโครงงานวิทยาศาสตร์อันดับแรกก็คือชื่อโครงงาน เป็นข้อความสั้นๆ กระทัดรัด ชัดเจน สื่อความหมายตรง และมีความเฉพาะเจาะจงว่าศึกษาเรื่องใด ต่อไปชื่อผู้ทำโครงงาน เป็นผู้รับผิดชอบโครงงาน ซึ่งอาจเป็นรายบุคคลหรือกลุ่มก็ได้ ชื่อที่ปรึกษาโครงงาน ซึ่งเป็นอาจารย์หรือผู้ทรงคุณวุฒิก็ได้ ที่มาและความสำคัญของโครงงาน เป็นการอธิบาย เหตุผลที่เลือกทำโครงงานนี้ ความสำคัญของโครงงาน แนวคิด หลักการ หรือทฤษฎีที่เกี่ยวกับโครงงาน วัตถุประสงค์ของโครงงาน เป็นการบอกจุดมุ่งหมายของงานที่จะทำ ซึ่งควรมีความเฉพาะเจาะจง และเป็นสิ่งที่สามารถวัดและประเมินได้ สมมุติฐานของโครงงาน สมมุติฐานเป็นคำอธิบายที่คาดไว้ล่วงหน้า ซึ่งจะผิดหรือถูกก็ได้ สมมุติฐานที่ดีควรมีผลรองรับ และสามารถทดสอบได้ วัสดุอุปกรณ์และสิ่งที่ใช้ เป็นการระบุวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นใช้ในการดำเนินงาน ว่ามีอะไรบ้าง ได้มาจากไหน วิธีดำเนินการ เป็นการอธิบายขั้นตอน การดำเนินงานอย่างละเอียดทุกขั้นตอน แผนปฏิบัติงาน เป็นการกำหนดเวลาเริ่มต้นและเวลาเสร็จงานในแต่ละขั้นตอน ผลที่คาดว่าจะได้รับ เป็นการคาดผล ที่จะได้รับ ดำเนินงานไว้ล่วงหน้า ซึ่งอาจได้ผลตามที่คาดไว้หรือไม่ก็ได้ เอกสารอ้างอิง เป็นการบอกแหล่งข้อมูล หรือเอกสารที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้า ข้อ 5 ขั้นลงมือปฏิบัติ การลงมือปฏิบัติเป็นขั้นตอนที่สำคัญตอนหนึ่งในการทำโครงงาน เนื่องจากการลงมือปฏิบัติจริงตามแผนที่กำหนดไว้ในเค้าโครงของโครงงาน อย่างไรก็ตามการทำโครงงานจะสำเร็จได้ด้วยดี ผู้เรียนจะต้องคำนึงถึงเรื่องความพร้อมของวัสดุอุปกรณ์และสิ่งอื่นๆ เช่นสมุดบันทึกกิจกรรมประจำวัน ความละเอียด ความรอบคอบ ความเป็นระเบียบในการปฏิบัติงาน ความประหยัด และความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ได้จากการปฏิบัติงาน การเรียงลำดับก่อนหลังของงานส่วนย่อยๆ ซึ่งต้องทำแต่ละส่วนให้เสร็จก่อน ส่วนอื่นๆ ขั้นลงมือปฏิบัติจะต้องมีการบันทึกผล การประเมินผล การวิเคราะห์ และสรุปผลการปฏิบัติงาน ข้อ 6 ขั้นเขียนรายงานโครงงาน การเขียนรายงาน การดำเนินงานของโครงงาน ผู้เรียนจะต้องเขียนรายงานให้ชัดเจน ใช้ศัพท์เทคนิคที่ถูกต้อง ใช้ภาษาที่กระทัดรัด ชัดเจน เข้าใจง่าย และต้องครอบคลุมประเด็นสำคัญสำคัญทั้งหมดของโครงงาน ได้แก่ ชื่อโครงงาน ชื่อผู้ทำโครงงาน ชื่อที่ปรึกษา บทคัดย่อ ที่มาและความสำคัญของโครงงาน จุดมุ่งหมาย สมมติฐาน วิธีการดำเนินงาน ผลการศึกษาค้นคว้า สรุปผลของโครงงาน ข้อเสนอแนะ คำขอบคุณบุคลากรหรือหน่วยงาน และเอกสารอ้างอิง ข้อ 7 ขั้นเสนอผลงานและจัดแสดงผลงานโครงงาน หลังจากทำโครงงานวิทยาศาสตร์เสร็จแล้ว จะต้องนำผลงานที่ได้เสนอและจัดแสดง ซึ่งอาจทำได้หลายรูปแบบ เช่น การจัดนิทรรศการ การประชุมทางวิทยาการ เป็นต้น การเสนอผลงาน การจัดแสดงผลงานโครงงานวิทยาศาสตร์ ควรนำเสนอให้ครอบคลุมประเด็นสำคัญทั้งหมดของโครงงาน ประโยชน์ของโครงงานวิทยาศาสตร์ 1. ช่วยส่งเสริมจุดมุ่งหมายของหลักสูตรและการเรียนวิทยาศาสตร์ให้สัมฤทธิ์ผล ยิ่งขึ้น 2. ช่วยให้ผู้เรียนมีโอกาสเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงในกระบวนการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง โดยอาศัยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ 3. ช่วยพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ยิ่งขึ้น กว่าการเรียน ในกิจกรรมการเรียนการสอนตามปกติ เช่น ทักษะการตั้งสมมติฐาน ทักษะการออกแบบการทดลอง และควบคุมตัวแปรเป็นต้น ข้อ 4 ช่วยพัฒนาเจตคติที่ดีต่อวิทยาศาสตร์ และความสนใจในวิทยาศาสตร์ 5. ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจลักษณะและธรรมชาติของวิทยาศาสตร์ที่ดียิ่งขึ้น เช่น เข้าใจว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้หมายถึงแต่ตัวความรู้ในเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังหมายถึงกระบวนการ การแสวงหาความรู้ และมีค่านิยมที่ดีทางวิทยาศาสตร์อีกด้วย การได้มาซึ่งความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติจะต้องใช้กระบวนการแสวงหาความรู้ที่ได้จากการรวบรวมข้อมูลอย่างมีระบบ โดยอาศัยการสังเกตเป็นพื้นฐาน ซึ่งในการสังเกตมีขีดความสามารถจำกัดในการรับรู้ ดังนั้นวิทยาศาสตร์จึงมีขอบเขตจำกัดด้วย ข้อ 6 ช่วยพัฒนาความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และความเป็นผู้มี วิจารณญาณ 7. ช่วยพัฒนาผู้เรียนให้เกิดความเชื่อมั่นในตนเอง 8. ช่วยพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนที่คิดเป็น ทำเป็น และมีความสามารถในการแก้ปัญหา 9. ช่วยพัฒนาความรับผิดชอบ และสร้างวินัยให้ตนเองให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน 10. ช่วยให้ผู้เรียนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และมีคุณค่า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูมีใบงาน วิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมาให้นักศึกษาทำ10 ข้อนะคะ ลองทดสอบกันดูนะคะว่าทำได้กันหรือเปล่าคะ และที่สำคัญนะคะ นักศึกษาทุกคนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนรายวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ และค้นคว้าเพิ่มเติมจากสื่อต่างๆนะคะ เช่น หนังสือเรียน อินเทอร์เน็ต และเว็บไซต์ต่างๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ